ได้เวลาเปิดทีวีดู เพื่อความรู้เชิญเธอมาดูกับฉัน รายการดีที่เปี่ยมด้วยรักทุกวัน เราสร้างกันด้วยใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ที่นี่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ แพร่ภาพจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร โดยเชื่อมสัญญาณการออกอากาศด้วยไมโครเวฟไปยังสถานีควบคุมดาวเทียมไทยคม เพื่อส่งสัญญาณภาพและเสียงคุณภาพสูง ระบบดิจิทัล ออกอากาศผ่านดาวเทียมไทยคม ไปยังผู้รับชมและสถานศึกษาได้รับชมพร้อมกันทั่วประเทศ โดยออกอากาศรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของทุกวัน นอกจากนี้ท่านผู้ชมสามารถรับชม Live ที วี และเลือกรับชมรายการย้อนหลังได้จาก ที วี On Demand ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี บัดนี้ขอเชิญท่านผู้ชมรับชมรายการต่างๆของทางสถานีได้แล้วค่ะ
บ้านหลังใหญ่เพื่อการเรียน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จากนี้ไปรับชมรายการธรรมสาธุ ตามด้วยสุขใจไปกับธรรม จบแล้วพบกับต้นกล้าอาเซียน เวลา แปดนาฬิกาชมรายการข่าวการศึกษา และปิดท้ายช่วงนี้กับรายการจีนจำเป็นค่ะ